วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข เป็นสถาบันของชุมชนที่ได้มาตรฐานสากล คือวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผลิตบัณฑิตทางด้านสุขภาพมาแล้วกว่า สิบห้า ปี ประกอบด้วยหลักสูตรในระดับปริญญาตรี สาม หลักสูตร และระดับปริญญาโท สอง หลักสูตร
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรสง่าทัพทิพย์หิน วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันนี้เรามาแนะนำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งสังกัดในกลุ่มวิชาสาธารณสุขศาสตร์นะครับ หลักสูตรนี้เราได้เปิดรับนักศึกษามาเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีแล้ว โดยมีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปเป็นรุ่นที่ สิบเอ็ด หลักสูตรนี้เปิดรับนักเรียนที่สนใจในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชนหรือปัญหามลพิษต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศชาติของเราบัณฑิตที่จบจากหลักสูตรนี้สามารถทำงานในหลากหลายอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาค รัฐบาล เช่น กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือกระทรวง มหาดไทย เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ ที่มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชนหรือในเขต พื้นที่บริการของหน่วยงานนั้นๆ นอกจากนั้นยังสามารถปฏิบัติงานในภาคเอกชนได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรม หรือ การประกอบอาชีพในเรื่อง บริษัทให้คำปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่นการประเมินผลกระทบ สิ่งแวดล้อมและสุขภาพเป็นต้น
ค่ะ การเรียนการสอนของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ เราไม่ได้เรียนเพียงแค่ในห้องเรียนนะคะ เรายังพานักศึกษาของเราเนี่ยลงไปเรียนในชุมชน หรือเราเรียกว่า community based learning ค่ะ ซึ่งนักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเรานะคะ ก็จะได้ลงไปชุมชนตั้งแต่ชั้นปีที่สองนะคะ แล้วก็ชั้นปีที่สามเนี่ยก็จะได้ลงเข้าไปสำรวจหาปัญหานะคะ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็กลับมาหาข้อเสนอแนะให้กับทางชุมชนหรือว่าสถานประกอบการนะคะสำหรับในปีที่สี่นะคะ เราก็จะมีการ ทำการบูรณาการเนื้อหารายวิชานะคะ ในการทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ
อ่าก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากันจมูกกับปากอ่าที่หนูบอกไปเขาในสามทางผิวหนัง ปากจมูกอ่า
ที่นี่ก็คือ อาจารย์ให้ให้ความรู้ให้ความอบอุ่นเราเหมือนอ่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็มีความสนิทสนมกันมากเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากัน ให้ความช่วยเหลือกันตลอดครับ ก็มีความสุขมีความรู้สึกอบอุ่นครับ
สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติ ก็อยากให้น้องๆมาเรียนกับพวกพี่กันเยอะๆนะคะ ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อม แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ